ส่วนสำนักข่าวซินหัวก็ออกมารายงานนะครับว่าทางประเทศจีนนั้นก็มีการเปิดนะครับให้มีการใช้บริการสำหรับรถไฟความเร็วสูงซึ่งตอนนี้ได้มีการให้บริการอย่างเต็มที่แล้วตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ยุทธศาสตร์นะครับเพราะว่าใกล้กับช่องแคบไต้หวันครับ น่าสนใจมากนะครับทั้งนี้รายงานก็ระบุนะครับบอกว่ารถไฟความเร็วสูงขบวนนี้ได้เดินทางออกจากเมืองฝูโจวเมืองเอกของมณฑลฝูเจี้ยนทางภาคตะวันออกของจีนซึ่งก็ถือว่าเป็นการเปิดเส้นทางรถไฟสายฝูโจวเซี่ยเหมินจางโจวระยะทางกว่า 277 กิโลเมตรครับ ทีนี้ครับบริษัทการรถไฟแห่งประเทศจีนจำกัดก็ระบุว่าทางรถไฟดังกล่าวนั้นก็ถือว่าเป็นทางรถไฟความเร็วสูงข้ามทะเลสายแรกของประเทศจีนซึ่งจะเดินทางผ่านสะพานข้ามอ่าวชายฝั่ง 3 แห่งด้วยความเร็วสูงสุดถึง 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้ระยะเวลาในการเดินทางระหว่างเมืองฝูโจวและเซี่ยเหมินซึ่งก็เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมจะใช้ระยะเวลาไม่ถึง 1 ชั่วโมงครับ ส่วนทางบริษัท China Railway ซือหยวน Survey and Design Group Co Ltd ก็เป็นผู้ออกแบบโครงการรถไฟดังกล่าวนะครับ โดยภายในปี 2565 ที่ผ่านมานั้นจีนได้มีการเปิดให้บริการทางรถไฟความเร็วสูงทั่วประเทศรวมกันสูงถึง 42,000 กิโลเมตรและรถไฟความเร็วสูงที่มีความเร็ว 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็มีอยู่สูงถึง 3,200 กิโลเมตรในช่วงเดือนมิถุนายนปี 2565 ที่ผ่านมา และเมื่อไม่นานมานี้ครับจีนได้มีการประกาศแผนในการผลักดันให้มณฑลฝูเจี้ยนกลายมาเป็นเขตการพัฒนาเชิงบูรณาการกับไต้หวันครับโดยรัฐบาลจีนคาดหวังว่าการเชื่อมโยงนี้จะช่วยเพิ่มโอกาสในการลงทุนและทำให้การเดินทางนั้นสะดวกสบายเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่รัฐบาลจีนก็ระบุว่าเครือข่ายของการขนส่งแบบบูรณาการหลายมิติได้ถูกสร้างขึ้นมาในมณฑลฝูเจี้ยนครับซึ่งก็เป็นการปูทางไปสู่ความเป็นไปได้ในการสร้างเส้นทางคมนาคมความเร็วสูงที่เชื่อมต่อมณฑลฝูเจี้ยนกับไต้หวัน ทีนี้ครับรถไฟฟ้ารางเดี่ยวระยะทาง 10.5 กิโลเมตรนี้เป็นระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบครับแล้วก็ใช้คนในการควบคุมในกรณีฉุกเฉินเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่มีการเปลี่ยนในเรื่องของการคมนาคมขนส่งนะครับอันนี้น่าสนใจมากครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ครับ จะได้ไม่พลาดทุกรายการสดแล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ